เอาละครับผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการ Steamgaruka นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิว Add-on นี้เป็น อี พี ที่สอง นั่นก็ได้แก่ Add-on Jujutsu no Kaisen กันนะครับผมโอเคเลยนะครับ ก็สำหรับ Add-on นี้นะครับอัปเดตที่มีอัปเดตมาก็ได้แก่ Simple Domain นะครับที่เป็นอัปเดตโอเคถ้าเราพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย
Around me and you give me life, and that's why night after night I've been loving you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
มามาเริ่มกันที่ตัวแรกเจ้าอินุมากิ จงหยุด เออ เออมันไม่หยุดสินะ ก็นะ เดี๋ยวเราลองหาม็อบดูดีกว่านะครับ ผมว่าเราจะใช้เป็นตัวอะไรนะครับ โอเค ตอนแรกเราก็ปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ไป งั้นเราไปดูกันต่อเลย มาผมก็ข้ามการทดลองเลยแล้วกันนะครับ ก็กด don't move นะครับ แล้วเขาก็ไม่ move นะครับ อ่า แล้วพอเรากดหยุดใช่ไหม เขาก็หยุด เห็นปะ อืม มันคือวาจาคำสาปนั่นเองครับผมที่ผมรีวิว อ๋อฮะ แล้วก็สั่งให้มันหยุดนะครับ มันก็จะหยุด หยุดเดิน หยุดขยับตัวนั่นแหละ อ่า โอเคนะ ไม่นะ แล้วมันก็จะไปนะครับผม แล้วก็กดหยุดไง กดหยุด อ่า อันนี้ skill ที่สองเป็น skill ที่บอกให้หยุด จงระเบิดซะ อันนี้คือ skill ที่สามนะครับ อันนี้ลอง test ในมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรแค่ผลักกระเด็นแล้วก็เวียนหัวเด็กน้อยนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้คือ skill ใหม่จงร่วงหล่นนะครับ ก็ร่วงหล่นไปแล้วนะครับผม คือผมไม่ผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยแหละ แต่ว่าเหมือนจะร่วงหล่นนะ มันจะพูดได้ร่วงหล่นอะไรประมาณนั้น ร่วงหล่นตกโรคอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็กดอีกรอบนะครับ ต้องกดให้โดนด้วยเนาะ ปูม เห็นไหม มันจะกระโดดขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็ มันจะลงไปอีก อ่า แล้วก็ skill นี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ ว่ามันทำอะไรได้อ่ะฮะ เดี๋ยวผมก็รีวิวให้ดูแล้วกันกดให้ดูแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ เอาละครับผมเราก็มาอยู่กับตระกูลไฟตระกูลเซนอินกันนั่นเองนะครับผมสำหรับตระกูลเซนอินเนี่ยตอนกดมาก็ได้แค่ buff อย่างเดียวเนาะ ก็มีวิ่งไวขึ้นตีแรงขึ้นนะครับกระโดดสูงขึ้นแล้วก็น่าจะฮิวเลือดเร็วด้วย อ่าฮะซึ่งเราไม่สามารถใช้สายเวทย้อนกลับได้ใช่ไหมล่ะ แล้วถ้าพวกนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันแรงขึ้นหรือเปล่า นะครับผมแต่ก็พยายามกดให้ดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดูไอ้เจ้าพวกนั้นอีกนะครับเดี๋ยวผมตีม็อบให้ดู ก็เหมือนว่าเราจะตีแรงขึ้นเฉยอันนี้แค่ test ตีธรรมดานะ เดี๋ยวเราจะไปดูไอ้เจ้าพวกม็อบอีก มาไอ้ม็อบที่มันดู แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันตีแรงขึ้นไหม แต่เหมือนมันจะตีธรรมดาแรงขึ้นอ่ะที่ชัวร์ๆอันนี้ท่านผู้ชมก็ดูแล้วก็ลองเล่นอีก ลองเล่นเลยนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ก็ท่านผู้ชมก็ลองไปเล่นเองนะ ผม ไม่ค่อยเชี่ยวชาญกับไอ้ตระกูลนี้เท่าไหร่นะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับข้อมูลที่ ไม่ค่อยดีมากนะครับสำหรับครั้งนี้ เอาละครับผมก็มากับไออันที่สามเลยนั่นเองก็คือพลังของเจ้าแพนด้านะครับผมอ่าอันแรกก็เป็นกอริลลา อันที่สองก็เป็นเอ่อร่างอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ติดตามเจ้าแพนด้าเนาะ แต่ว่ามันก็น่าจะเท่แหละ แล้วทำไมผมออกมาจากไอ้นั่นได้วะเนี่ยผมก็ไม่รู้ดิ อืม อือฮึ ใช่ มันมีอยู่สองอัน ใช่แล้ว ใช่แล้ว อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมไป test ดูว่ามันแรงขึ้นหรือเปล่านะ อ่า นี่นะครับผมเป็นการที่เรานะครับผมจะลองแปลงร่างเป็นอีกร่างหนึ่งสู้กับสุกุนะดูนะครับผมดูกันว่าจะสู้ไหวไหมนะครับ อ้าวสู้ได้เฉยเพราะคุสุกุนะอ่อนให้ไม่ยอมกลางอาณาเขตนะครับผมโอ้โหแต่ cooldown ก็ค่อนข้างนานเลยโอ้โหแล้วก็กินสายเวทค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ก็เหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับการที่เอาไปใช้ใน Survival น่าจะสู้กับแพนด้าได้ง่ายนะครับผมสามารถเก็บไอ้เจ้าพลังนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างน้อยที่พูดว่าง่ายก็คือง่ายกว่าโกโจซาโตรุที่ไปตีสู้กับสุกุนะสองตัวนั้นนะ อ่ะอันนี้นะครับผมผมก็จะ test ตี skill หน่อยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันแรงขึ้นไหมตอนแปลงร่างเป็นแพนด้านะ นี่คือเรากำลังจะลองแปลงร่างเป็นกอริลลาดูนะครับผมแต่ผลก็คือนั่นแหละนะ สู้กับสุคุนะยากอยู่ เอาละครับก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ว่าไซเวย้อนกลับมันโดน nerf นะครับผมไอ healing อ่ะเออ มางั้นอันนี้นะครับผมเราจะมาเปิดโกโจนะครับผมเพื่อที่จะโชว์ให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมขอแก้ก่อนผมไม่รู้ว่าโกโจเป็นบั๊กอะไร เออทุกคนครับเหมือนว่าผมจะเจอเลยนะครับผมผมกดก็ไปดูที่ไสยเวทย้อนกลับแล้วอ้าวผมเห็น Domain Expansion เฉยเลยว่าทุกคนโอเคนะครับผมสำหรับ Domain Expansion นี้ก็ เป็นมีการย้ายที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมให้อยู่ในช่องนี้เนาะอ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะกลางอาณาเขตแบบใหม่สวยไหมเลยครับผมการอาณาเขตแบบใหม่ไม่ใช่การอาณาเขตแบบใหม่ดิ เอ่อข้างในแบบใหม่นะครับของโกโจซาโตรุของ add-on นี้นะครับผมเป็นไงดูดีขึ้นไหม ผมว่าดูดีขึ้นนะ แล้วก็เอฟเฟกต์แตกนี่มันโคตรเท่เลยว่ะเชี่ย เฮ้ยมันเท่ขึ้นเยอะเลยนะทุกคนแล้วผมกดฮิวศูนย์คืออะไรอ่ะไม่รู้อะดิ อา Simple Domain ก็เป็นเอ่อ วิชาการอาณาเขตแบบย่อนะครับผมที่เอาไว้กันสุคุนะนะครับผมเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับผมว่าการอาณาเขตแบบย่อเนี่ยกันสุคุนะได้ประมาณไหนนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับที่ผมเลือกที่จะเอาโกโจออกมาเนี่ยเพื่อจะรีวิวอาณาเขตแบบย่อนะครับผมโดยที่ผมเนี่ย จะลองสู้กับสุคุนะหรือลองหนีจากอาณาเขตของสุคุนะดู แต่มันก็แย่หน่อยนะครับผมที่เอ่อ เอ่อคุณไซเวทย้อนกลับเนี่ย ในการฟื้นฟูเนี่ยมันโดน nerf ไปนะครับ แย่หน่อยจริงๆเลยคือเมื่อก่อนอะ ไซเวทย้อนกลับแม่งโคตรเก่งนะครับผมตอนนี้ก็โดน nerf ไปแล้วโดนปรับสมดุลไปแล้วโอเคนะครับผมเราไปดูกันเลยว่าเราเนี่ยจะรับมือกับสุคุนะยังไงนะครับผม
故に月は暗い頭フライト今日は貝を持って探し物がない。揺れる愛隠し持ってきるゆえに月は暗い頭フライト今日はどこも行けず眠る眠る新品の朝へ。
โอ้ยกว่ามันจะยอมกลางกันนะเขตอะไรวะเนี่ยไม่กลางสักที เอาละครับผมทุกคนครับผมตอนนี้นะครับผมสุคุนะกำลังจะกลางอาณาเขตเลยครับผมโอเคนะครับดูนะครับผมผมกดแล้วเห็นไหมกลางอาณาเขตแบบย่อนะครับ ก็กันได้สักแป๊บหนึ่งเนาะ ไอ้ไฟมันบังอ่ะ ผมเสกซูนะมาหลายตัวไงไฟมันบังฮะเห็นปะมันกันได้นานอยู่นะแต่มันก็ยังเจ็บอยู่ดีอ่ะแล้วก็เรากดใหม่นี่ไงแล้วเรากดใหม่เรากดใหม่พร้อมกับฮิวแล้วแล้วผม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 กดพลาด ผมฮิวไม่ทันปะเนี่ยเออจริงไหมเนี่ยโอ้ไม่นะอือหือไปดูดิมันโดน nerf อะฮิวอย่างช้าเมื่อก่อนฮิวเร็วกว่านี้นะเว้ยทุกคนมาไม่เป็นไรเราลองรับมือกับเจ้าสุคุนะใหม่ดูนะครับอ่าพยายามกดพยายามกดอ่าปุ๊บปุ๊บกด มันก็ฮิวฮิวสิวะ เอ้ยแล้วผมจะกวนบาทามันทำไมทำไมผมไม่ฮิววะ เอออ๋อ ผม test ไงผม test อยู่เอ้ย มา โอเคผมกดเลยละช่างมัน ผมพยายามหยุดผมพยายามฮิว ผมพยายามฮิว ผมพยายามฮิวครับ ผมพยายามฮิวนะครับพยายามฮิวสู้นะครับพยายามฮิวต่อต้านนะครับแต่ว่า cooldown มันก็ไม่ทันสักอันหนึ่งเลยนะครับผม ก็เป็นเรื่องยากนะครับผมสำหรับการที่เราจะต้องสู้กับสุคุนะนะครับ ยากจริง นะครับกับอาณาเขตเขาเนี่ย ยากจริง มันสู้ยากจริงนะครับกับอาณาเขตเขาเนี่ยโอ้โหแล้วสายเวทผมก็กำลังจะหมดเออ ไม่เป็นไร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  เออจริงๆก็เห็นหลอดไหมครับ ไอหลอดห้าพันอ่ะเออนั่นแหละ มันอ่ะสามารถ จะกางได้นานกว่านี้นะครับสามารถกางได้นานกว่านี้เนาะ ก็เห็นตอนแรกๆที่ผมรับปะล่ะแต่ก็วิธีที่ออกมาได้ดีที่สุดก็คือ การออกจากการโจมตีมันนั่นแหละนะครับผมโอเคนะครับอ่านั่นแหละครับผมทุกคน ก็วิธีที่รับการโจมตีสุกุนะได้ดีที่สุดก็คือการเขียนแบบย่อกับฮิวเนาะแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะออกมาหรือสู้ แล้วแต่เลย เอาละครับผมทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผมมา ยูจิเซนไคมูเรียวคุโช เป็นไงเท่ไหมโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมถ้าอยากให้มี อี พี สามก็กดไลค์ถึงสิบ ยี่สิบไลค์นะครับกดให้ถึงยี่สิบไลค์โอเคบายไปแล้วครับ
Couldn't be strong. Tell me honestly, would you still love me the same?